lisa เจ้าแม่ SOLD OUT ร่วมออกแบบแบรนด์ Kith ไม่กี่วันขายหมดเกลี้ยง เรียกว่ายุคนี้นางกวักคงไม่จำเป็นอีกต่อไปค่ะ เมื่อน้อง lisa lalisa มโนบาล หรือ lisa blackpink หยิบจับอะไรก็ทำเอาสินค้าชิ้นนั้น ขายดียิ่งกว่าเทน้ำเทท่า SOLD OUT หมดสต็อก หรือไม่ก็ต้องรีบเร่งผลิตเพิ่มกันให้วุ่น ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาสร้อยเพชร เสื้อผ้ากระเป๋า รองเท้า หรือแม้แต่ตุ๊กตาตัวน้อยที่เคยเป็นกระแสไปก่อนหน้านี้อย่างลาบูบูค่ะ ล่าสุดน้อง lisa ได้ไปมีส่วนร่วมในการกำกับทำ styling ชุดให้กับนางแบบ และถ่ายภาพโพลารอยด์ในชุดของแบรนด์ Kith เสื้อผ้าแฟชั่นไลฟ์สไตล์จากสหรัฐอเมริกา คอลเลกชันเสื้อผ้าผู้หญิง Spring and Summer สองพันยี่สิบสี่ และมีการปล่อยภาพเบื้องหลังออกมาแล้ว ทำให้ตอนนี้บางคอลเลกชันที่น้อง lisa ใส่ก็หมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อย ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่วันที่เปิดจำหน่ายค่ะ เรียกได้เลยว่าน้อง lisa blackpink เป็นอีกหนึ่งคนดังระดับโลกที่ตอนนี้หลายๆ คนยกตำแหน่งเจ้าแม่ SOLD OUT ให้โดยปริยาย เพราะไม่ว่าน้อง lisa จะหยิบจับอะไร ก็ล้วนเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดค่ะ และต้องบอกเลยค่ะว่าแต่ละอย่างในมือของน้อง lisa นั้น SOLD OUT ในระยะเวลาอันรวดเร็ว บางอย่างยังไม่ทันได้วางขายเลยด้วยซ้ำ คิวจองก็ยาวเป็นหางว่าว ชนิดที่ว่าไม่ต้องรอรุ้นเลย ด้วยกระแส lisa เอฟเฟกต์นี้ ที่พอน้อง lisa ถ่ายรูปด้วยปุ๊บ หมดตลาดปั๊บ ราคาสินค้าก็พุ่งทะยานแบบไม่หยุดฉุดไม่อยู่กันเลยทีเดียวทำเอาเจ้าของแบรนด์หรือพ่อค้าแม่ค้า ต่างก็ยิ้มแก้มบานกันเลยทีเดียวค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้อง lisa blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ